อายุเพิ่มขึ้น พักผ่อนไม่เพียงพอใต้ตาหมองคล้ำผิวแห้งหยาบกร้าน หน้าเริ่มมีริ้วรอย อายุเข้าเลขสาม โอ้ my god คือแบบปัญหาร้อยแปดเลยนะคะทำให้ทำไมเราถึงต้องเติมคอลลาเจน เพราะว่าพออายุเพิ่มขึ้นใช่ไหมคอลลาเจนของเราอ่ะก็จะลดลงนะคะทุกคนทำไมการกินคอลลาเจนจึงสำคัญ เพราะว่าปัจจัยทั้งภายในและภายนอกนะคะ ส่งผลให้คอลลาเจนที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยผลิตน้อยลงไม่ว่าจะด้วยอายุที่เพิ่มขึ้น หรือว่าการที่เราจะออกไปเจอกับแสงแดดมลภาวะต่างๆ หรือว่าถ้าหากใครนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือว่าทำงานหนัก หรือว่าใครที่สูบบุหรี่ดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์แบบนี้นะคะ ก็สามารถทำให้คอลลาเจนในร่างกายเนี่ยผลิตน้อยลงลดลง เราเลยจึงต้องเติมคอลลาเจนให้กับร่างกายของเราค่ะ ก็มีหลายคนเนี่ยนะคะสงสัยว่าทำไมเราถึงต้องกินวิตามินซีด้วยนะคะ ก็เพราะว่าการที่เราต้องกินวิตามินซีเนี่ยจะช่วยเข้าไปดูดซึมการทำงานของคอลลาเจนเนี่ยให้เข้าสู่ร่างกายได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็คือแหล่งวิตามินซีที่จำเป็นนะ เราสามารถได้จากไหนก็คือโดยปกติอะทั่วไปร่างกายมนุษย์ของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะผลิตวิตามินซีเองได้ เราก็เลยต้องหาพวกอาหารเสริมที่เป็นวิตามินซีนะ หรือว่าต้องกินผักผลไม้ที่แบบมีวิตามินซีอะไรแบบนี้ เพื่อที่ร่างกายของเราเนี่ยจะได้สร้างวิตามินซีแล้วก็คือสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ได้นะคะทุกคน แล้วก็แฟนพันธุ์แท้ Smooto อย่างเบลก็ไม่พลาดนะคะ ที่จะซื้อ Smooto แบบกินได้มาลองทานนะคะ เราก็คือแบบว่าอยากจะมาแนะนำมากๆเลย เพราะว่าจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Smooto มาเกือบทุกตัวนะคะ ของเขาใช้ดีมากๆเลย แล้วตอนนี้นะคะ Smooto เขาออกอาหารเสริมเป็นวิตามินซีคอลลาเจนแบบทานได้กินได้มาแล้วนะคะ คือดีมากๆเลย แล้วเบลก็เลยได้ลองซื้อมาทานนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นซองสีเหลืองแบบนี้นะคะ เป็นคอลล่า ซี แอนด์ อี นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของ Smooto ค่ะ ก็จะเป็นวิตามินซีแล้วก็คอลลาเจนนะคะ เป็นคอลลาเจนนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นด้วยคอลล่า
นี่นะคอ
ซี แอนด์ อี ของเขาหนึ่งซองก็จะบรรจุทั้งหมด สิบ แคปซูลนะคะ ก็จะเป็นเม็ดสีขาวๆแบบนี้ค่ะนี่ ทานง่ายมากๆเลยไม่ต้องชงเลยนะคะ นี่นะหรือว่าจะกินกับซีวิตก็ได้นะคะนี่ ผสม แล้วสารสกัดหลักๆนะคะของ คอลล่า ซี แอนด์ อี สมูทโตะตัวนี้นะคะเขาก็จะประกอบไปด้วยกลูตาไทโอนนะคะก็จะช่วยในเรื่องของผิวขาวกระจ่างใสแล้วก็ยังช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะที่เกิดจากแสงแดดนะคะแล้วก็ยังมีวิตามิน อี แล้วก็อะเซโรลาเชอร์รี่แล้วก็มะเขือเทศเปลือกสนแล้วก็เมล็ดองุ่นอีกด้วยค่ะ จบครบในซองเดียวเลยนะคะ กินแล้วผิวใสผิวเด็กกินแล้วสวยนะคะ วันนี้นะคะเบลก็จะมาบอกผลลัพธ์หลังจากที่เบลได้ทานตัวคอลลา ซี แอนด์ อี ของ Smooto ตัวนี้นะคะ มาหนึ่งอาทิตย์แล้วนะทุกคน ก็คือหลังจากที่ทานเนี่ย คือตอนนี้นะคือแบบผิวลื่นมากๆ แล้วก็ผิวแบบขาวกระจ่างใสขึ้นจริงๆแบบคือน้องหรือว่าเพื่อนเนี่ยคือทักเลยว่าแบบเฮ้ยแบบทำไมผิวแบบดูแบบมีออร่าขึ้นช่วงนี้นะ ก็เพราะเบลอะทานตัวคอลลา ซี แอนด์ อี ตัวนี้นะมาหนึ่งอาทิตย์แล้วทุกคนแล้วก็คือแบบเบลทีแรกนะเบลเป็นสิวนะแล้วก็คือเป็นรอยแผลเป็นเพราะเบลไปแกะมันใช่ปะปกติอะคือกว่าจะหายเนี่ยเป็นเดือนๆเป็นปีๆเลยนะแต่ว่าคือแบบเนี่ยคืออาทิตย์เดียวนะคือรอยสิวรอยแผลเป็นเนี่ยคือแบบจางแล้วอะทุกคนแล้วก็คือผิวหน้าเนี่ยคือรู้สึกว่าดูเด็กลงอะแล้วก็คือแบบเหมือนสวยขึ้นอะคือผิวแบบคือใสขึ้นลื่นขึ้นมากๆคืออยากให้ไปลองดูอะทุกคนคือแบบคือเบลพูดก็อาจจะไม่น่าเชื่อนะมันต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะของเขานะคะก็มีขายที่ เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาก็ไม่แพงเลยแค่ซองละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองคือไปลองเหอะคือแบบคือมันดีอ่ะเออก็วันนี้เบลก็ขอตัวไปก่อนนะถ้าใครไปซื้อมาทานแล้วเป็นยังไงนะก็คือคอมเมนต์มาบอกกันได้นะแล้วก็แบบถ้าใครมีอะไรแบบสงสัยหรือว่าจะสอบถามเพิ่มเติมนะก็คอมเมนต์มาได้ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์ให้ด้วยนะคะก็วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนค่ะบ๊ายบาย Smooto กินได้แล้วจ้า